สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ นุ้ย Have a Nui's Day จะมาแจ้งข่าวดีให้กับเพื่อนๆนะคะ ผู้ประกันตนมาตรา 33 เฮค่ะ รับเงินเยียวยาโควิดกันทั่วหน้านะคะ นายกรัฐมนตรีไฟเขียวเคาะเยียวยาโควิดให้กับผู้ประกันตนมาตรา 33 ผู้ประกันตนมาตรา 33 คือพนักงาน ลูกจ้าง บริษัทเอกชนทั่วๆไปนะคะ นายสุชาติชมกลิ่น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน ได้เสนอต่อนายกรัฐมนตรีถึงมาตรการเยียวยาให้กับผู้ประกันตนมาตรา 33 ตอนนี้นะคะ นายกรัฐมนตรีได้ไฟเขียวอนุมัติแล้วค่ะ และนายกยังบอกอีกว่า อยากให้ครบทุกคนที่มีสิทธิ์นะคะ โครงการนี้มีชื่อว่ามาตรา 33 เรารักกันค่ะ ประชาชนที่อยู่ในกลุ่มนี้นะคะ มีอยู่ประมาณ 11 ล้านคน แต่ไม่ใช่ทุกคนที่จะได้นะคะ และรูปแบบโครงการนี้ก็จะเหมือนกับโครงการเราชนะค่ะ คือจะมีการนำเงินเข้าแอปเป๋าตังนะคะ เพื่อช่วยเหลือด้านเศรษฐกิจอีกทางหนึ่งด้วยค่ะ เงื่อนไขว่าจะได้หรือไม่ได้ยังไงเนี่ยนะคะ นายสุชาติชมกลิ่นกล่าวว่าจะไม่เอาเงินเดือนต่อปีมาพิจารณานะคะ แต่จะดูบัญชีเงินฝากค่ะ จะต้องมีเงินฝากไม่เกิน 500,000 บาทนะคะ คือถ้าเพื่อนๆมีบัญชีเงินฝาก 500,000 บาทขึ้นไป ก็จะไม่ได้เข้าร่วมโครงการนี้นะคะ ส่วนเงินที่คาดว่าจะได้รับประมาณนะคะ คือ 3,500 บาทถึง 4,500 บาท โดยจะมีการแบ่งจ่ายเป็นรายสัปดาห์ค่ะ เหมือนกับเราชนะ โดยอาจได้ประมาณ 1,000 บาทต่อสัปดาห์นะคะ และคาดว่าจะเริ่มจ่ายเงินให้กับผู้ประกันตนได้ภายในเดือนมีนาคมนี้ค่ะ โครงการมาตรา 33 เรารักกันนะคะ จะนำเข้าสู่ที่ประชุมครม.พิจารณาในสัปดาห์หน้าค่ะ หากไม่ทันนะคะ ก็ถัดไปอีกสัปดาห์หนึ่งค่ะ โดยหลังจากนี้นะคะ ก็จะมีการกดปุ่มเปิดให้ลงทะเบียนออนไลน์ ส่วนคนที่มีแอปเป๋าตังอยู่แล้วนะคะ ก็ต้องลงทะเบียนออนไลน์ค่ะ เพื่อยืนยันสิทธิ์เช่นเดียวกัน โดยย้ำนะคะ ว่าผู้ที่ได้รับสิทธิ์จะต้องเข้าหลักเกณฑ์เงื่อนไข 3 ข้อ ได้แก่ 1. เป็นคนไทย 2. สำคัญมากเลยนะคะ มีเงินฝากในบัญชีไม่เกิน 500,000 บาทค่ะ และ 3. เป็นผู้ประกันตนในมาตรา 33 ซึ่งคาดว่าจะมีผู้รับสิทธิ์เข้าเงื่อนไขนี้ประมาณ 9 ล้านคนนะคะ จบข่าวค่ะ และพบกับนุ้ยได้ใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย